ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับสำหรับ เราจะมาอะไร Blackpink Room ของเรานะครับ EP 4 ก็คือ อัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกัน ฟอนจะไม่บอกหรอกว่าฟอนจะหยุดที่ตรงไหนเนาะแต่ก็จะมาอัปเดตให้ดูก็คือว่าอันนี้จะเป็นโซนหน้าห้องเลย ซึ่ง คลิปที่แล้วก็คือยังไม่มีกำแพงตรงนี้ยังไม่เสร็จซึ่งเดี๋ยวฟอนจะมา ที่ฟอนเลือกเป็นแบบนี้เพราะว่า ไอ้ตรงอิฐที่เป็นอิฐสีส้มนะเนี่ยอิฐสีส้ม ฟอนน่าจะทาเป็นสีชมพู และตรงร่องเห็นปะร่องสอสอร่องอ่ะก็จะเป็นสีดำอ่ะก็จะเป็น blackpink แล้วก็ตัดขอบด้วยเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นเหมือนที่ตัดขอบ เป็นไงกัน เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเหมือนที่ตัดขอบใช่ไหมก็คงจะเป็นสีดำ เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือนี่วันแรกยังไม่เก็บอะไรยังหมดตอนนี้ก็เก็บแล้ว เก็บไปแล้วก็คือประตู ทางเข้า นี่ พอเข้ามาในห้องตอนแรกยังมีของเต็มไปหมดเลยนะ นี่วันนี้ช่างก็เก็บกำแพง เหลือสองฝั่งก็คือฝั่งนี้ ที่ยังไม่ได้เก็บเนาะกับตรงนี้เห็นไหม นอกนั้นก็เก็บแหละก็รอแห้งเนาะ แล้วก็เหลือเอากระจก มาใส่ ข้างในอ่ะฟอนต์จะทาสีชมพูหมดเลยเนี่ยพื้นตรงนี้จะเป็นสีชมพู ระหว่างรอบิวใช่ไหมแล้วข้างบนก็จะเป็นสีดำเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเป็นสีดำ ฝ้าสีดำแล้วก็กระเบื้องอาจจะเป็นกระเบื้องสีดำข้างล่างนะ แต่ฟอนต์นะคิดว่าฟอนต์จะเอาพรมมาลงอยู่แล้ว มันก็เลยไม่ได้ซีเรียส ส่วนห้องน้ำก็น่าจะเท่าเดิม ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มก็พรุ่งนี้น่าจะมาเก็บ โอ๊ย เหยียบปูนพรุ่งนี้เขาน่าจะมาเก็บไอเนี่ย เก็บเขาเรียกเก็บให้เป็นแบบเนี้ยในเนี้ยน่าจะเสร็จ ซึ่งก็นานอยู่อันนี้ เพราะว่ากะว่าน่าจะเป็นเดือนกุมภาน่าจะเสร็จ สำหรับห้องน้อง ซึ่งเราจะซื้ออะไรก็ไม่กล้าซื้อ มันไม่เสร็จสักที ขึ้นไปดูข้างบนเพราะว่าข้างบนก็อัปเดตมาอีก step หนึ่งเนาะ เราจะขึ้นมา ดาดฟ้าหมูกระทะของเรา นี่ ก็มีรั้วแล้วมีรั้วอันนี้คิดไว้ตอนแรกว่าจะไม่มีใช่ปะเขาบอก พอดีว่าเวลานั่งอะเนาะเนี่ย เวลาเรานั่งเราแบบว่าเผื่อไปพิงล้มทับ หลังคาเนาะเผื่อหลังคาแตกเราก็ต้องมีรูข้างล่างเพราะว่าน้ำจากหลังคาจะไหลมาตรงนี้ได้ เพื่อเขาเรียกเลย เพื่อท่อน้ำหรือทางเดินน้ำมันตันอะ เนี่ยเพื่อมันไหลไม่ทันเนาะมันจะได้ไหลมานี่มันจะได้ไม่ไอ้นี่มาก ส่วนฝั่งนี้ ก็ทำปูนขึ้นมานิดนึงเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลออกไปนอกฝั่งเพราะมันไม่ใช่รั้วบ้านเรา นะ มันจะเป็น นอกเขตบ้านเราแล้วอะ เขาก็เลยกั้นน้ำให้ไปไหลในท่อของเราเองดีกว่า อยากให้มันเสร็จแล้วเข้าใจปะ จริงๆนะวางแผนเรียบร้อยแล้วอะคือในห้องอะเสร็จสมมติว่ายังไม่เปิดคาเฟ่ใช่ไหมก็จะห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ว่าไว้ไลฟ์สด ไว้ไลฟ์สดไว้เปิด unbox อย่างเงี้ย ส่วนตรงเนี้ยช่วงอากาศหนาวๆเนี่ยช่วงเนี้ยกลางคืนนะก็หนาวนะเห็นไหม ฉันก็นั่งเนี่ยเอาเบียร์มาจิบเบียร์ ซื้อเก้าอี้ที่เป็นชิงช้ามา แล้วก็นั่งหาอะไรกินชิลๆตอนเย็นๆ แค่นะแต่มันไม่เสร็จสักทีเพื่อนๆ อย่างเงี้ยนะเนาะ เราก็เร่งมากไม่ได้ แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเสร็จออกมาก็คือก็ต้องสวยอะคิดในหัวหลายอย่างมากว่าจะทำอะไร ดู ไม่เสร็จสักอย่าง แต่มันก็เริ่มสวยอุ๊ย น้องหมาอือ เห็นน้องหมาอือด้วยอ่ะ นี่ ก็ ฟันจะอัปเดตเรื่อยๆนะถ้าเขาเสร็จลงสีเสร็จก็อาจจะมาเพิ่ม ติ๊ง